กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันนะครับพี่ชิงครับคนหลังคันนะฮะก็มาพบกับผมกับ ช่อง YouTube คนหลังคันมาตกปลาด้วยกันครับวันนี้มีโอกาสมาตกปลาที่บ่อโยชิหรือว่าร้านอาหารแข้งบกสดนะครับก็สนใจมาตกที่นี่ได้อยู่ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะฮะ พื้นที่ก็กว้างครับเป็นหนองกว้างครับก็ประเภทปลาก็จะมีปลาดุกรัสเซียปลานิลดุกวี แล้วก็มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตกปลาทับทิมเพื่อไปทำอาหารกันนะครับพอ โปรโมชั่นของทางบ่อที่นี่ก็120 บาทนะครับฟรีปลา2 กิโลนะครับ เลือกปลาได้จะเอาปลาอะไรก็ได้นะครับส่วนปลาคาร์ฟเขาขายเป็นกิโลละประมาณ100 บาทนะครับก็ไม่แน่ใจก็เจ้าของบ่อขายอีกทีนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมมากับพี่หยามนะครับ ชมรมนักตกปลาเมียไหนด้วยกันครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศ หนองน้ำวันนี้นะฮะที่ผมมาตก นี่ครับกว้างใหญ่ครับ กว้างครับ นี่ครับ หลายไร่ กับประเภทปลาก็เป็นปลาทับทิมนะครับที่อยากได้วันนี้นะฮะเพื่อไปทำการเผานะฮะ ครับก็สำหรับสูตรเหยื่อตกปลาตัวนี้ที่ผมพกติดตัวเพื่อไปตกปลาเป็นประจำก็เป็นนะครับตกชิงหลิวด้วยเหยื่อตกปลา The Big Fish ตัวนี้ครับสนใจเหยื่อตัวนี้ก็ติดต่อ ID Line ผมมาด้วยครับช่างป้อมโดยตรงเลยนะฮะวันนี้มาตกแบบ balance แตะระยะ 4.5 นะครับ เพราะว่าปลาทับทิมเนี่ยมันจะกินเบาๆหน่อยนะครับเหมือนกินเหมือนปลานิลปลาทับทิมเนี่ยจะตอกเบาๆหน่อยก็ ตกแบบ balance แล้วกันนะครับ ครับมันห่างฟาดแส มาครับไซส์ปลาตัวแรกนะฮะปลาคาร์ฟนะฮะ มาแล้วครับปลาที่ต้องการนะครับเป็นปลาทับทิมนะครับไซส์ประมาณไซส์โลนะฮะนี่ครับตัวนี้นะฮะ ไซส์โลครับ ครับ คันอ่อนๆครับ นะฮะก็เป็นปลาคาร์ฟนะครับไซส์ประมาณ2โลนะครับ นะฮะตัวนี้เป็นปลานิลครับไซส์ประมาณโลครึ่งนะครับ เก็บครับตัวนี้ครับ ครับผม กันมันอ่อนกันมันอ่อน ปลาคราฟนะฮะปลาคราฟ ครับตัวสีขาว โลละ100ตัวนี้ก็ประมาณ200นะฮะ ครับสำหรับปลาที่ได้มาในวันนี้นะครับก็เอากลับบ้านแค่3ตัวพอนะครับก็ชั่งโลออกก็โลละ60 บาทนะครับวันนี้ได้3 กิโลครึ่งนะครับก็เอากลับบ้านแค่นี้พอนะฮะ3ตัวจัมโบ้โตๆเลยครับ ไซส์โลกว่าโลกว่านะฮะ นี่ เอาไปทำกับข้าวครับปลานิลจะไซส์อ้วนๆหน่อยฮะ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับฝนก็เริ่มตกก็เมื่อกี้ก็ลืมยกปลาออกแล้วก็อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและกราบลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel ป้อมคนละคันด้วยนะฮะคลิปนี้กราบสวัสดีฮะ